อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้ว อิเมหิ สักกาเรหิ ตังภควันตังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชา ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมคือศาสนา อันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้ว อิเมหิ สักกาเรหิ ตังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชา ซึ่งพระธรรมเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟังของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว อิเมหิ สักกาเรหิ ตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชา ซึ่งหมู่พระสงฆ์ข้าเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ อะหังภันเตติสรเนนะสหะ อัฏฐังคสมนาคตังอุโปสถังยาจามิ ทุติยัมปิอะหังภันเต ติสรเนนะสหะ อัฏฐังคสมนาคตังอุโปสถังยาจามิ ตติยัมปิอะหังพันเต ติสรเนนะสหะ อัฏฐังคสมนาคตังอุโปสถังยาจามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจขีตวาทิตวิสุกทัสนา มาลาคันทวิเลปนะธารณมันธนะวิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมังอัฏฐังคสมนาคตัง พุทธปัญญตังอุโปสถัง อิมันจรัตติงอิมันจะทิวสัง สัมมะเทวะอภิรักขิตุงสมาธิยามิ ข้าพระเจ้าสมาทานอุโบสถ ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ อันประกอบด้วยองค์แปดประการ ดังได้สมาทานมาแล้วนี้ จะรักษาไว้ให้ดี ไม่ให้ขาดไม่ให้ทำลาย วันหนึ่งคืนหนึ่งณเวลาวันนี้ อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิอัจเจกังรตินทิวังอุโปสถะวะเสนะสาธุกังรักขิตภานิ